ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ <coughs> มาถางหญ้านะครับ สวน มัวแต่ไปทำนา <laughs> สวนอ้อยแล้วก็ปลูกไอ้ กล้วยไว้ ครับผม เพราะว่าหญ้ามันรกมากช่วงไปทำนา ตอนนี้ว่างก็เลยมาถางครับผม สักหน่อยอันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับผม ตอนนั้นผมไปส่งมันที่ ศรีสะเกษเนี่ย ทางไปอุบลฮะทางครับผม ก็เลย ซื้อมา ซื้อพันธุ์มาก็เอามาปลูก ก็ ช่วงเดือนพฤษภา พฤษภา ตอนนี้ก็หลายเดือนแล้วมิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา ห้าเดือนแล้วครับผม ก็ ครับ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยก็ <laughs> ปลูกแล้วก็ทิ้งไปครับผม ก็ตอนนี้มาถาง สวนก็เลย เออมันก็งามดีแล้วก็หญ้าข้างล่างนะครับที่มีหญ้าอื่นๆก็สู้ไม่ได้ครับเพราะหญ้านี้จะสูงกว่า ครับ ก็ก็ยังไม่มีวัวนะ <laughs> ปลูกไว้ห่านชอบกินมากครับเพราะว่าอีกสวนหนึ่งที่ผมเคยปลูกนะครับ ปรากฏว่าปล่อยห่านไปโอ้ห่านเล็มจนหมดเลย พอกำลังแตกมาใหม่ห่านก็เล็มห่านเล็มหมดจนตายครับผมก็เลยอพอไปซื้อมาใหม่ผมก็เอามาปลูกที่นี่ที่นี่ยังไม่มีห่าน ก็เลยเดี๋ยวจะลองดูที่ว่า ปลูกสัก ครึ่งไร่ สองงาน ปลูกสักสองงาน เพราะว่า จะจะเป็นยังไง ครับเพราะว่าดูแล้วก็ปลูกง่ายครับแล้วดินที่ผมปลูกนี้เป็นดินเหนียว ปลูกง่ายเลย ก็เลยเดี๋ยวจะ ปลูกให้เยอะกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะ อาจจะ มีวัวหรือมีแพะสักตัว เพราะว่าดูแล้วก็ <laughs> ผลผลิตพอได้อยู่ครับผม อันนี้ก็นี่กล้วยเมื่อคราวที่แล้วที่ปลูกไว้ก็ออกลูกกันให้นั่นแหละครับผม ก็เลยว่าเอ้ยอันนี้ก็ปลูกง่ายดีครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดเอาไป ชำอีกที่หนึ่งเอาไปปลูกอีกที่หนึ่งแล้วก็ส่วนใบก็เดี๋ยวจะ สับให้ห่านกินครับผมเพราะว่ายังไม่มีวัว <laughs> ก็ถ้าท่านใดเลี้ยงวัวอยู่ก็ <laughs> เอาวัวมากินหญ้าที่นี่ได้นะผมปลูกไว้ก็คืออ่าต้องการจะขยายพันธุ์แล้วก็ดูว่าอ่ามี มีผลผลิตประมาณไหนครับผม ก็เลยลองดูแล้วก็เอ๊ะผลผลิตก็ดีอยู่นะครับผม นี่ขนาดปุ๋ยเปยอะไรไม่ได้ใส่ครับ ก็ปลูกปล่อยตามธรรมชาติแหละโอ้ถ้าเกิดมีปุ๋ยหว่านสักหน่อยๆ ตอนแรกๆ อันนี้คือต้องทำให้เป็นกิจจลักษณะครับ อันนี้คือผมแบบปลูกทิ้ง เพราะว่ามันมีสวนที่ดูแลอยู่หลายหลายสวนอยู่ก็เลย ไม่ค่อยได้วนเวียนมาดูแลเขาครับผม ก็ รอบนี้ก็เลยว่างนาเพราะว่านาน้ำท่วมไปคราวที่แล้วก็ น่าจะ อ่าว่างเว้นอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเตรียมตัวมาทำสวนต่อครับผม เพราะว่าสวนรกมาก <laughs> ครับ แล้วก็ <laughs> เนี่ยพอสวนไม่ได้ดูแลมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็อีกสวนหนึ่งก็มีคนดูแลอยู่ สวนมะพร้าวก็มีคนดูแลอยู่ ครับ สวนนี้ก็ปล่อยทิ้งเลย แม้แต่กระต๊อบเองก็โอ้หญ้า ขึ้นคุมเกือบเต็มเลย ก็ไม่มีใครอยู่ครับเนี่ยก็ ครับผมก็เดี๋ยวจะเผื่อมีคนงานมานอนแล้วก็ เป็ดไก่มาเลี้ยงมั่งอะไรมั่งเลี้ยงปงเลี้ยงปลา ครับปลูกผักปลูกหญ้าไปครับ อันนี้คือปลูกหญ้านะเนี่ยครับผมหญ้าหวานอิสราเอล ถือว่าผลผลิตดีนะตัวเนี้ยผมมองดูแล้วก็ ถ้าเลี้ยงวัว อืม สักตัวหรือสองตัวเนี่ยปลูกไว้สักไร่หนึ่งเนี่ยผมว่าโอเคเลย หมุนเวียน ได้ ก็คือให้อาหารเสริมมั่งแล้วก็หญ้าพวกนี้มั่งผมว่าเชื่อว่าทันอยู่ ครับอันนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเท่าที่ดูนี่คือจริงๆมันควรจะตัดตั้งนานแล้วเพราะว่าต้นมัน ตายไปก็เยอะครับผมเพราะว่าน่าจะประมาณเดือนหนึ่งก็ตัดครั้งเดือนละครั้งเดือนครั้งนี้จะดีอยู่ ครับ แต่นี้ดูแล้วผมไม่ได้ตัดไง ก็เลยใบแก่ทิ้งไปเยอะเลยเสียดายครับผม ก็ฝาก เพื่อนเกษตรกรด้วยนะครับผมเผื่อ <laughs> สนใจหรือว่า หาแนวทางอะไรที่ที่จะ แบบผสมผสานนะครับผมไม่ใช่ว่านั่นนะเพราะว่าอันนี้คือผมปลูกลองลองดูเฉยๆปรากฏว่ามันงามดีครับผมแล้วก็ ถ้าจะให้ปลูกเยอะๆกว่านี้ก็ได้ดีอยู่นะครับผม เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวต่อไปอาจจะตัดขาย ถ้าผมปลูกสักงะสองงานดูก่อนถ้าเกินนั้นก็อาจจะตัดไปให้วัวเขากินดูก่อนลองดู เผื่อจะได้มีโอกาสแล้วก็คนที่เลี้ยงวัวก็ ผมเชื่อว่าซื้อครับอันนี้บอกเลยว่าซื้อเพราะว่าบางช่วงเนี่ยหญ้ามันไม่ค่อยมีก็ เขาต้องการให้วัวเขาอ้วนอยู่แล้วครับผม ฉะนั้นเนี่ยมันเป็นหญ้าหวานนะครับ หมายังกินเลยฮะอันนี้ นั่นเห็นไหมถ้าเป็นห่านนะโอ้โหห่านไม่ไปไหนเลยครับผมเคยเอาปลูกที่สวนนู้นแล้วโอ้โห เล็มอยู่นั่นแหละไล่ไปที่อื่นไม่ไปวนๆเวียนเวียนมาก็มาหาต้นเนี้ยจนตายเลยครับเพราะว่ามันแทงมันแทงใบใหม่ไม่ได้เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมชอบอันนี้ปรากฏว่าโอ้จนตายไปแล้ว นี่ซื้อมาล็อตใหม่ เนี่ยนี่ก็ชอบกินเนี่ยมาเดินเล็มๆก็กินอยู่ครับผม ครับ ดูแล้วน่าจะจะมี ประโยชน์ หรือว่ารสชาติมัน ผมก็ไม่ได้ชิมดู เป็นยังไงก็ไม่รู้แต่เขาเรียกหญ้าหวานอิสราเอลครับ เนี่ยขนาดหมาพี่บูยังกินเลย นี่หมาไทยก็กินครับผม หญ้าหวาน ก็เดี๋ยวจะไปปลูก อีกที่หนึ่งไว้ครับผม ก็ยังไงฝากขอบคุณแฟนเพจทุกๆท่านนะครับที่ติดตามครับผมก็ช่วงนี้มันก็ยังไม่ได้ขุดนะครับก็มีบางแปลงที่ขุดไปแล้วก็ นิดๆหน่อยๆครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ รอรอไปนิดนึงก่อนเพราะว่าฝนก็ยังชุ่มๆอยู่นะเมฆครึ้มๆอยู่ครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงขุดกันเยอะๆหรือยังไงก็ฝากแฟนเพจติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ต้นพันธุ์ที่ท่านต้องการก็ไม่ว่าจะเป็นมันหกเดือนที่ที่เรียกร้องกันมาเยอะอยู่ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและก็ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ